สวัสดีตอนเช้า ทุกคน <laughs> พบกับผมอีก วันสบายสไตล์สวิต เช้านี้ มาเดินชมหน้าผา ชมต้นไม้ อีกเช่นเคย เพราะว่าเขาแก้วนี้ของจังหวัดกระบี่นี้ยัง ชมกันไม่หมด ก็วันนี้ชมธรรมชาติต่อ เพื่อไม่เสียเวลา ของพระคุณท่าน ถ้าพร้อมแล้ว ลุย <laughs> เสียงอะไรไหมได้ยินไหมเพื่อนๆ เสียงไม้สีกัน <laughs> ตรงนี้เป็นหน้าผา ที่มีความงดงามมากเลยครับ ทุกคน สำหรับส่วนตรงนี้ก็เป็น พันไม้ต่างๆที่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น ไม้ที่รู้จักก็คือตะเคียนหิน ตะเคียนหินนี่มากทุกคน ไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นไหน ก็พยายามดูอยู่ว่าต้นไม้ต้นไหนที่ดัง ลมพัดเย็นสบายเลยทุกคน นี่ก็เป็นหน้าผา ที่มีความ สวยงาม ที่ธรรมชาติได้ สรรสร้างขึ้นมาทุกคน เพื่อนๆเห็นไหมครับ ต้นไม้สองต้นนี้จะไปถูกัน ก็เลยเกิดเสียงดังสิครับเพื่อน ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาที่สวยงามมากเลยครับทุกคน นี่เป็น พันไม้ นานาพันธุ์ ที่ขึ้นคลุมพื้นที่ เขียวขจีไปเลย บรรยากาศข้างบนนี้ทุกคนสุดยอดจริงๆอากาศเย็นนะครับ และลมพัดตลอดเวลา ตามก้อนหินนี่ก็จะมีพวกมอสเฟิร์นต่างๆขึ้น เรียงรายกันเต็มก้อนหินเลยเพื่อนๆ นี่คือธรรมชาติจริงๆที่หาชมได้ยากมาก ขอบคุณธรรมชาติจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นหน้าผาเป็นหุบ เหวลงไป แต่ก็มีความงดงามซ่อนอยู่ในตัว รอคอยท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือน ถึงแม้จะเป็นผาหิน แต่ก็มีกล้วยไม้นานาชนิด เกาะอยู่ตามหิน ทั่ว ทุกก้อนเลยทีเดียว แทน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  อันนี้เป็น ถ้ำเล็กๆที่อยู่ในหุบเขา แต่สามารถขึ้นชมได้ ช่วงนี้ ลมพัดเย็นสบาย เพื่อนๆจะดูว่าไม้เห็นไหม ไม้ต่างๆขึ้นอยู่เรียงราย วันนี้ผมใช้กล้องธรรมดาทุกคน ก็ไม่สามารถที่จะซูม ให้ได้เห็นชัดได้อย่างนี้ก็เต็มที่แล้วครับ ถือว่าใกล้ชิดที่สุดแล้วครับ หน้าผานี้ก็อยู่ห่างจากผมไป ประมาณ สิบเมตร ช่องตรงนี้เป็นช่องเขา กว้างประมาณ สิบเมตร ความสูงน่าจะอยู่ประมาณเกือบร้อยเมตร เนี่ยตามโขดหินต่างๆทุกคนก็จะมี พืชล้มลุก พวกมอสเฟิร์น ขึ้นอยู่เต็มพื้นที่ ก็มีกล้วยไม้ที่หลากหลายเลยทีเดียว เนี่ยครับทุกคน ตะเคียนหิน ตะเคียนหินเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ พวกนี้จะชอบอยู่ตามหน้าผา ป่าที่มีหินเยอะๆเนี่ยครับนี่คือหน้าตาของ ตะเคียนหิน นี่หน้าตาอย่างนี้นะครับถ้าไม่เคยเห็นถ้าเพื่อนๆทุกคนไม่เคยเห็นว่าเอ๊ะต้นตะเคียนหินเป็นอย่างไร ก็อยู่ประมาณนี้ไอ้ที่ต้นต่ำๆนี่คือลูกมัน เมล็ดที่หล่นมางอกแล้วขึ้นมาทดแทนตรงนี้ตะเคียนหินทั้งหมดเลย ก็ประมาณนี้ครับ ข้างบนนี้บนยอดนี้มีแต่ไม้ตะเคียนหินทั้งนั้นเลยทุกคน เนี่ยต้นเนี้ยตะเคียนหิน สองต้นเนี้ย แล้วก็ที่เหลือต้นเล็กๆอย่างเนี้ย ก็เป็นลูกทั้งหมดเลยที่ขึ้นเรียงรายเต็มพื้นที่เลย ตรงนี้ก็ที่เห็นข้างหน้าก็ตะเคียนหิน เป็นไม้ที่ แข็งแกร่งที่สุด แข็งแกร่งกว่าตะเคียนทองอีกนะครับเนี่ยต้นลักษณะเนี้ย นี่ตะเคียนหินทั้งนั้นครับเพื่อนๆ ว่าไงเจ้าสองตัว เจ้าสองตัวนี้มาทุกครั้งอ่ะทุกคน ลิ้นห้อยเลย ดำน้ำตาล ครับก็ คงจะสวยงามถูกตาถูกใจนะครับ ก็พยายามที่จะ ขึ้นมาเอาภาพ ลงไปให้ เพื่อนๆทุกคนได้ชมกัน เดี๋ยวผมจะเป็นผู้เสียสละ เก็บภาพต่างๆลงคลิป ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับขออย่างเดียวให้ เพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วย ติดตามให้ด้วยจะได้มีคลิปต่อไปก็จะได้ ได้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ <laughs> ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันครับ